ดีค่ะท่านผู้ชม วันนี้พบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้เรามาผัดทานกันง่าย ๆนะคะ เป็นผัดขี้เมาค่ะ เป็นผัดขี้เมาหมูกับมะเขือนะคะ ซึ่งจะทำกันง่ายๆ สบายๆ แล้วก็ไม่ยุ่งยากค่ะ เราไปดูวัตถุดิบกันเลยนะคะ ไปค่ะ นี่คือวัตถุดิบนะคะ มะเขือหมูสามชั้น แล้วก็ น้ำตาล ซอสเห็ดหอม แล้วก็ กระชาย แล้วก็พริกกับ กระเทียมตำ แล้วก็มี พริกดอกพริกใหญ่ แล้วก็มี ใบมะกรูดนะคะ เราไปลงมือทำกันเลยนะคะ ก็น่าอร่อยอยู่นะคะทำง่ายๆค่ะ ไปค่ะ นี่เราตั้งกระทะนะคะ แล้วก็ใส่น้ำมันสักประมาณครึ่งช้อนโต๊ะก็พอค่ะ ไม่ต้องใส่เยอะ แล้วเราก็เอาพริกลงไปค่ะ ลงไปผัด ให้หอมๆ ตอนนี้เดี๋ยวเราใส่หมูลงไปนะคะ อันนี้เราจะเอาหมูอะไรก็ได้นะคะ ไม่ต้องสามชั้นก็ได้ค่ะ แต่สามชั้นพี่ก็ว่ามันน่าทานนะคะ ก็เลยเอาสามชั้น ตอนนี้เราก็จะใส่มะเขือลงไปนะคะ ตอนนี้เราใส่น้ำลงไปนิดนึงนะคะ แล้วก็ใส่เครื่องปรุงค่ะ นี่ค่ะ แล้วเราตั้งไว้สักพักหนึ่ง เดี๋ยวพอสุกหมดเราก็จะใส่พวกกระชายแล้วก็ใบมะกรูดลงไปนะคะ ค่ะ นี่มะเขือก็เริ่มใกล้จะสุกแล้วนะคะ เราก็จะใส่ผักอันสุดท้ายลงไปเลยค่ะ จะเป็นพวกกระชายใบมะกรูด แล้วก็พริกดอกใหญ่ค่ะ นี่นะคะ น่าทานอยู่นะคะ ลองเอาไปทำดูค่ะ ทานง่ายๆ ทำง่ายๆ ซึ่งถ้าเราอยู่ในคอนโดอะไรพวกนี้เราก็ทำได้นะคะ เอามาทำข้างนอก แล้วก็ผัดแบบว่ากระทะเดียวนะคะ ลองทำดูนะคะ แล้วก็มันก็ไม่ใช่ว่าเป็นเรื่องยากๆนะคะ ง่ายๆ แล้วก็ประหยัดด้วยค่ะ อันนี้เราสามารถยกขึ้น ตั้งโต๊ะได้เลยค่ะ น่าอร่อยนะคะ เป็นอะไรที่แบบว่าไม่อ้วนด้วยค่ะ เพราะว่ามีแต่จะอ้วนตรงหมูสามชั้นนี่แหละ ถ้าสมมติใครกลัวอ้วนก็ไม่ต้องทานนะคะ <laughs> เอาหมูธรรมดาทำลงไปเลยค่ะ นี่นะคะ น่าทานมากเลยค่ะ เรียบร้อย ค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับ ผัดขี้เมาค่ะ น่าทานนะคะ ลองไปทำดูค่ะ ทำง่ายๆสะดวกสบายนะคะ ไว้คลิปหน้าเราจะทำอะไรให้ท่านผู้ชมได้ชมกัน คอยติดตามกันนะคะสำหรับคลิปนี้เราต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ